สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำความ ทำหล่อลื่นเรานะครับหล่อลื่นเป็น แม่กุญแจนะครับที่บางครั้ง นะครับ เราใช้งานไปนานๆนะครับ เวลาเราจะ ไขกุญแจออกนะครับ ก็ฝืดแน่นนะครับ ก็เรา ไม่ใช้น้ำมันหล่อลื่นนะครับ หยอดเข้าไปนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้ เปื้อนมือเราได้นะครับ เรามีอีกหนึ่งวิธีนะครับที่จะ ทำให้หล่อลื่นนะครับ ให้เราขันออกได้ง่ายนะครับ วิธีการนั้นก็คือเราจะใช้เป็น แกนดินสอแบบนี้นะครับ ก็แกนดินสอสำหรับนักเรียนเขียนก็ได้นะครับ เพราะว่าแกนดินสอก็ประกอบไปด้วย กาไฟนะครับ หรือแกไฟนะครับ ผสมกับถ่านนะครับ จากนั้นเราก็จะเอาไป ต้มไฟนะครับ เผาไฟให้ร้อนแล้วก็เอาไปจุ่มกับน้ำมันนะครับ แล้วก็ รังผึ้งอะไรลักษณะนี้คือทำ เวลาเราจับก็จะรู้สึกว่าเขาจะลื่นนะครับ ก็เป็นการดีครับ เป็นการหล่อลื่น แม่กุญแจข้างในครับ เราก็จะทำการใช้ดินสอเรานะครับแหย่เข้าไปนะครับ ก็พยายามนะครับอย่าให้ดินสอเราหักนะครับ แหย่ไปนะครับ ให้ ผงของ แกนดินสอเรานะครับ ได้ไปติดในส่วนข้างในแล้วก็เราขัน กุญแจเข้าไปนะครับ ก็จะทำให้เราขันออกง่ายนะครับ ไขออกง่ายนะครับ เพราะคุณสมบัติของกาไฟเรานะครับ ก็เป็นการหล่อลื่นนะครับ โดยตรงนะครับ ก็เป็นการหล่อลื่นเราก็พยายาม ไขไปไขมานะครับ เพื่อที่จะให้ แกนดินสอเรานะครับ ได้ไป เคลือบนะครับ เคลือบบริเวณที่ ทำให้ฝืดแล้วก็เราก็จะขันออกง่ายแบบนี้นะครับ ก็ไม่ต้องเลอะเปื้อนมือนะครับ ถ้าใช้น้ำมันก็จะเปื้อนมือนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ